วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น
เรียนพลตำรวจเอกศตวรรษ หิรัญบูรณะ ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กับผมพันตำรวจเอก ธีรยุทธ์ใหม่แปงผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่ม คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ ข้าราชการ ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่ม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสต้อนรับพลตำรวจเอกศตวรรษ หิรัญบูรณะ ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่มในวันนี้ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนศูนย์ปฏิบัติการระดับสถานีตำรวจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุวัตถุประสงค์ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และมีความพร้อมในการรวบรวมข้อมูลข่าวสารการจัดทำข้อมูลเสนอเพื่อประกอบการพิจารณาสั่งการ และการปฏิบัติการให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและถูกต้องมากยิ่งขึ้น ซึ่งท่านมีหน้าที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ให้ความกรุณามาตรวจเยี่ยมเพื่อให้ข้อเสนอแนะแก่ผู้บังคับบัญชาของสปกสนบึงกุ่ม ใช้ในการวินิจฉัยสั่งการ และช่วยเหลือผู้บังคับบัญชาเพื่อสั่งการในสถานการณ์ฉุกเฉิน เร่งด่วนสำคัญที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและทันสถานการณ์ ในโอกาสนี้กับผมในนามของสถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่ม และคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ ขอต้อนรับพลตำรวจเอกศตวรรษ หิรัญบูรณะ ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยความยินดียิ่งครับ
ครับท่านรองผู้บังคับการ ตำรวจนครบาลสี่ ท่านผู้กำกับการ ตลอดจน คณะบกตลสน และข้าราชการตำรวจ ที่มาต้อนรับการตรวจเยี่ยม และรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ทุกท่านนะครับ และก่อนอื่น ผมต้องขอขอบคุณนะครับที่ พวกเรา ได้เสียสละเวลาแล้วก็ มารอรับการตรวจเยี่ยม ของผมนะครับในวันนี้ ซึ่งถือว่า เป็นการมาตรวจเยี่ยม สถานที่นี้คือเป็นที่ที่สุดท้าย นะครับก่อนที่ผมจะเกษียณอายุราชการ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าประมาณสองอาทิตย์ การตรวจเยี่ยมผอสปกนะครับของสน ถือว่าเป็นนโยบาย นะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งผมเองได้รับมอบหมายจากท่านผบตร ท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา นะครับให้ ทำหน้าที่สผอสปกของตล
ครับลำดับต่อไปเชิญผู้บังคับบัญชาสัญญาบัตรนะครับเข้าร่วมถ่ายรูปเป็น
ครับ ขอบพระคุณนายมากครับ อีกภาพครับ ขออนุญาตภาพเต็มครับ
ครับ ก็เรียน คณะกกตรนะครับ ท่านรองผู้บังคับการ ท่านผู้กำกับ แล้วก็ข้าราชการ ตำรวจทุกท่านนะครับ วันนี้ ตามที่ผมได้มาตรวจนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการ ของสน.บึงกุ่มนะครับ ก็ จะขออนุญาตฟัง การบรรยายสรุปแล้วก็จะมีอะไรพูดคุย ก็เดี๋ยว ไม่ใช่เป็นการสั่งการด้วยกัน เป็นการชี้แนะแนะนำแล้วก็พูดคุยนะครับ สิ่งไหนนำไปปฏิบัติได้ก็ ก็เราก็นำไปปฏิบัตินะครับ
กราบเรียนพลตำรวจเอกศตวรรษ หิรัญบูรณะที่ปรึกษาพิเศษ ตร สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับกราบเรียนท่านรองผู้บังคับการ ตำรวจนครบาลสี่และคณะกตตร สถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่มและคณะการตำรวจสน.บึงกุ่มทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมพันตำรวจเอกธีรยุทธ์ใหม่แปลงครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบึงกุ่มครับ ขออนุญาต นำเสนอบรรยายสรุปเกี่ยวกับสปกสน.บึงกุ่มนะครับ พื้นที่ ของสน.บึงกุ่มจะแบ่งเขตการตรวจเป็นสี่เขตตรวจนะครับตามภาพฉายนะครับ มีพื้นที่ติดกับพื้นที่สน.ข้างเคียงคือสน.บางชันสน.หัวหมากสน.ลาดพร้าวสน.โคกครามนะครับ พื้นที่ทั้งหมดจะมี แบ่งเป็นเขตสองเขต การของ การปกครองนะครับมีสำนักงานเขตบึงกุ่มและสำนักงานเขตคันนายาวครับพื้นที่ของ ของสน.บึงกุ่มนี้รับผิดชอบประมาณสิบห้าตารางกิโลเมตรนะครับมีประชากรประมาณ หนึ่งแสน ห้าหมื่น คนและก็มีประชากรแฝงประมาณ สามหมื่น คนนะครับ
ก็ได้ฟัง ท่านผู้กำกับได้ นำเสนอบรรยายสรุปนะครับ สถานภาพของ สน.บึงกุ่มแล้วก็ ศูนย์สปกนะครับ ว่ามีความพร้อมเท่าเท่าที่ผมดูห้อง ศูนย์ปฏิบัติการนะครับ ก็ถือว่า มีความพร้อมนะครับ
กราบเรียนท่านพลตำรวจเอกศตวรรษ หิรัญบูรณะนะครับ ท่านที่ปรึกษาพิเศษตำรวจนะครับ กราบเรียนท่านผู้ท่านรองผู้การสุกิจท่านผู้กำกับ รองผู้กำกับแล้วก็ ข้าราชการตำรวจแล้วก็คณะกตตรทุกท่านนะครับกับผมนายภัคธรปริสุทธิ์สุนทรนะครับกตตรก็ปีนี้ก็ยี่สิบเอ็ดปีนะฮะเป็นมานานแล้ว ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ก็รับใช้กับคู่กับตำรวจเป็นผู้ตรวจสอบและติดตามการบริหารงานสนับสนุนนะครับในภาคของ มาตราเจ็ดการมีส่วนร่วมภาคประชาชนนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านที่ปรึกษาพิเศษตำรวจนะครับ ในฐานะเป็นตัวแทนของสน.และคณะกตตร ขอบคุณครับ
วงในสยามฉับไวเข้าใจตรงประเด็น